เฮ้ยอะไรอุ้ยแยงจมูกยัง
โอ้โหเพิ่งแยงไปอาทิตย์ที่แล้ว
ไม่เอาทีที่แล้วไม่ปลอดภัยแยงจมูกก่อนเลยนะ
โอ้โหบีจะแยงอะไรเนี่ยดูดิจมูกเขาบานหมดแล้วเนี่ย
เออทุกวันนี้แยงจมูกบ่อยกว่าแยงรูอย่างอื่นอีกแยงรูอย่างอื่นอีก
โอ๊ยเนี่ยก็บีก็ไม่ให้เขาแยงอะไรเลยเนี่ยฮะโอ้โหชีวิตแม่งก็เปลี่ยนไปความลำไยแม่งก็เพิ่มขึ้น
ความปลอดภัยมันจะเอาไหมติดอีกหรือเปล่าฮะติดอีกหรือเปล่านี่แหละค่ะทุกคนแต่ได้กับพี่ไว้ติดมาแต่ก่อนชีวิตเนี่ยหลังจากกลับมาคือเปลี่ยนไปหมดเลยเปลี่ยนไปคนละแบบแล้วหลายคนก็ inbox เข้ามาว่าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงวิถีชีวิตก็เนี่ยแหละค่ะคาดว่าหลายๆคนคงเป็นเหมือนเราเหมือนกันดังนั้นคือมาให้ดูเลยค่ะว่าวิถีชีวิตก่อนที่เราจะติดกับหลังวิถีชีวิตที่เราติดมาแล้วมันเป็นยังไงและเป็นเหมือนกันป้า ส่งไปเลยเนี้ยว่า กินเท่าไหร่แล้วเนี่ยกินเท่าไหร่นะ
เยอะแล้วยิ้มไปเยอะแล้ว
โอ้ย เฮ้ยพี่ได้เป็นไรผมไม่รู้ เฮ้ย ทำไมไม่ใส่แมสอ่ะ ปรับหนึ่งพันเงินเดือนหักไปเลย
ว้ายลูกกระตกใจตื่น
ทำไมไม่ใส่แมสอ่ะ ไปเลยนะปรับหนึ่งพันไป ว้างานเสร็จยังเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเจ็ดเก้าที่ส่งด้วยได้ค่ะแอมบัญชีได้ยังได้แล้วโอเคแอมมาเติมข้าวยังแอมโอเค เฮ้ยทุกคนมากินข้าวเว้ยผู้ชายเลี้ยงว่ะ อุ้ยมึงเอาอะไร
อยากกินขนมด้วยอ่ะ
กินผักไปมึงก็ของอ้วนอ่ะ
เมื่อไหร่ตรงนี้จะติดพัดลมก็จะอย่าร้อนมาก เหรอ อร่อยมากแล้วกินอร่อยกว่าวันนี้บ้าแล้ว
มีใครดาวไหมมีใครดาวไหม โอ๊ย โอ๊ย
คิดถึงเขาเปล่า
กินเถอะ
นิดหน่อย วันนี้ไปไหนกันดีอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ ฉันสวยป่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรไม่เอา
เอ้า บีจะเติมลิฟต์เหรอ
เติมหาอะไร นี่ นี่
โอ้
เติมแอลกอฮอล์สิ
อุ้ย
กินยายังกินยายังเอาไหมไหมอะ
ใส่อยู่เนี่ยสองชั้นแล้วเนี่ย
ไม่พอหรอกอ่ะยาไปเลย มามีกลับมาแล้วโอ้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 เฮ้ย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 ไหนดูสิฮะ โอ้ Come on come on come on come on ลูกละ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  แม่ไม่อยากกินอ่ะ
โอ้ยตะบะฮุงเฮ้ยกินข้าวกันเด้อ
อืมแซ่บเออ มั้ง อืม
เอานี่หมูฝอยอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะมันนี่ตำบักหุ่งแซ่บนะคะ อุ้ย
ไปไปหาสาผม
สาอย่าง
เคียโรคติดหัว
หัวจะสามากเนื้อสวยเนาะ โหย
ผมสะอาดเลย
ใช่ลองดมของเขาสิ อย่างเงี้ย
หอมอ่ะเดี๋ยวนี้ดีเนาะมียาสระผมที่ช่วยป้องกันแบบแบคทีเรียได้ตั้ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนี้ดีมากจะบอกให้โหคือช่วงเนี้ยเราออกไปข้างนอกก็มีแต่เชื้อโรคต่างๆจะพาเชื้อโรคเข้ามาในบ้านอ่ะบนหัวเราเนี่ยก็เยอะมากพอกันคือบางทีนะหัวเราเนี่ยก็กักเก็บเชื้อโรคและแบคทีเรียได้
เออจริง
แล้วยิ่งได้เป็นคนที่ผมยาวแบบนี้นะและหลายครั้งเห็นป้าเรากลับเข้าบ้านมาก็มานั่งเล่นโซฟาเล่นกับหมากินข้าวกอดแม่ก็จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยไปติดอยู่บนสิ่งนั้นๆได้ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เชื้อโรคอยู่บนผมเนี่ยมาติดบนใบหน้าแล้วก็ยังเสี่ยงให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายอีกหรือบางทีที่เขาเล่นกับบีเห็นป่ะเดี๋ยวก็กอดเดี๋ยวก็หอมผมเนี่ยเห็นไหมตูดฟืดเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ทำให้เชื้อโรคเข้าผ่านเข้าผ่านทางนี้ไปเลยโดยตรงดังนั้นน่ะการทำความสะอาดในยุคนี้มันไม่ใช่แค่การฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วแต่มันต้องทำความสะอาดทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งหนังศีรษะแล้วก็ทั้งผมเนี่ยดังนั้นนะคะทุกคน Clear Clean and Mild ตอบโจทย์ในยุคนี้มากด้วยส่วนผสมของ Cica Essence วิตามิน บี สาม และ Anti-Bac Power เทคโนโลยีสามารถป้องกันแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังเป็นแชมพูเนื้อเจลสูตรอ่อนโยนดีต่อหนังศีรษะทำให้เราเนี่ยสระผมได้ทุกวันผมไม่แห้งเลยนะคะแล้วก็ยังมีเส้นผมที่นุ่มสวยบอกเลยว่าใช้ยาสระผมมาหลายขวดยังไม่ถูกใจและโดนจริตเท่าขวดนี้ของมันต้องมีต้องมีติดบ้านทุกคนเหมาะมากกับสถานการณ์ที่มันกำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนที่คุณรัก ต้องเคลียร์ Clean and Mild ขวดนี้ ส่งต่อความ clean ด้วยความแคร์
แล้วอืม
ทำเสร็จแล้วกลับไปกินได้เลย ขอให้ลูกใหญ่ๆ
กินข้าวก่อนเร็วยังกินข้าวไม่หมดเลยอะ
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ของมาส่งครับ
ครับ
เอ้าพี่ไว้ผม เอฟ ซี ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ
อืมได้ครับ
ผมครับ
อืม
เอาของมาส่งครับ
เอาวางไว้ที่เสาตรงนั้นเลยครับ
ผมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เมื่อก่อนจะออกไปไหนต้องใช้เวลาแต่งหน้าอย่างยาวนานแถมต้องเติมหน้าระหว่างวันแต่เดี๋ยวนี้ดีมากค่ะแต่งหน้าเร็วจัง ก็ครึ่งหน้าไปเลยสิคะก็ครึ่งหน้าไปเลยสิคะ หัวสะอาดหายห่วง